นอกจากร้องเพลงตอนกลางคืนแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งอาชีพที่เขาทำมาตั้งแต่ตอนเก้าขวบจนถึงปัจจุบันจะเป็นอาชีพอะไรไปฟังจากเสียงจริงตัวจริงกันเลยครับ
ครับ
แม่เขามายึดอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าความชอบของเขาชอบเป็นคนชอบขายของก็ขายมาตลอดแล้วคราวนี้เราก็ช่วยแม่มาตั้งแต่เด็กครับมันก็เลยเหมือนกับซึมในสายเลือดก็คืออีกทางเลือกหนึ่งสำหรับของผมที่ไม่ได้ร้องเพลงก็คือก๋วยเตี๋ยวก็เลยอาจจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งในอนาคตร้านนี้ชื่อร้านปากหวานนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟฮะชื่อร้านปากหวานเนี่ยได้มาจากลูกค้าลูกค้าเป็นคนตั้งให้เพราะว่าคุณแม่เขาเป็นคนแบบพูดจากับลูกค้าด้วยความจริงใจอวยพรให้ลูกค้าตลอดเวลากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยโชคดีนะคะขอให้มีความสุขมากๆทุกๆชามอะไรอย่างเงี้ยครับ
แฟนคลับของพี่เอานะครับและชาว V Reporter นะก็สามารถไปชิมกันได้นะครับรับรองว่ารสชาตินั้นเด็ดไม่ต้องปรุงกันเลยฮะ
และสำหรับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปที่เราจะนำมาแนะนำให้รู้จักกันเธอเป็นสาวหน้าหวานครับเสียงของเธอนี่เซ็กซี่ขยี้ใจ เรียกว่าร้องยังไม่ทันจบประโยคแรกเลยนะครับโค้ชสแตมของเราก็กดหันซะแล้ว
ค่ะ ชื่อชนทิชายศพลค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ คาดหวังอะไรกับการมา The Voice ทำให้เต็มที่ค่ะ ทำให้ดีที่สุด แล้วก็ถ้าสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันตรงใจกับโค้ชก็หวังว่าเราก็จะได้เข้าไปรอบลึกๆค่ะ
I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you sleeping, while you're far away.
คือคนคนหนึ่งอะไม่จำเป็นต้องร้องเพลงเพราะถูกคีย์ตรงจังหวะไม่จำเป็นอะถ้าเกิดเขาได้ร้องเพลงแล้วมันออกมาจากความรู้สึกของเขาจริงๆมันออกมาจากใจของเขาจริงๆสิ่งนั้นมีค่ามากคนฟังก็ด้วยค่ะเขาก็จะรับรู้สิ่งนั้นเหมือนกันดนตรีเนี่ยทำให้จรรโลงจิตใจเนี่ยใช่เลยค่ะ
I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you and I don't wanna miss a thing. ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
ทำอะไรอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อ่าตอนนี้สอนร้องเพลงอยู่ค่ะ แล้วก็สอนดนตรีเด็กเล็กด้วยค่ะ
ที่ไม่ได้กดไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าอยากให้สแตมมีคนเจ๋งๆไปจะได้ตีกันแล้วสมน้ำสมเนื้อ
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจค่ะ
โอเค
ลงผิดข้างลงผิดข้าง
ขอบคุณครับ ยินดีด้วยครับอยู่ในทีมสแตมนะครับ
ตื่นเต้นมาก เนื้อหายไปไหนไม่รู้
ยังไง อ้าวจำเนื้อไม่ได้ด้วยเหรอฮะ
คือว่าในใจอ่ะเราก็คิดว่าเออไม่มีใครกดอะไรเงี้ยเพื่อลดความตื่นเต้นแล้วอยู่ดีๆก็ลืมตาขึ้นไปแล้วก็เห็นเห็นไฟหมุนมาแล้วก็เนื้ออยู่ไหน
ครับผม ครับ ครับผมคุณสแตม มันจะจบอยู่แล้วนะตอนนั้นใช่ไหมฮะวินาทีนี้เวทีนี้อยู่ในเมืองไทยแล้วรู้สึกไงบ้างตอนนี้
รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์มากเลยอะณณโมเมนต์ตอนนี้เนี่ยทำให้เพื่อนๆหลายคนน่ะที่เป็นศิลปินเนี่ยได้ออกมาเผยตัวได้เห็นว่าโหคนไทยเนี่ยเจ๋งมาก
ครับ สู้ๆนะพี่พลอยนะเป็นกำลังใจให้โหเสียงแบบสุดพลังมากๆขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ